FC นะคะ อยู่กับแม่น้อยนะคะ FC
มื้อนั้นบอกเอาลาวเพิ่นเว้าเนาะ คือเข้าค่ะ
ได้บ่ครับ
ตัวเลขแม่น้อยเข้า
เมื่อยเลย จุดก็บ่ได้เอาเด้
ของแม่ 63 เลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
เข้า 63 ของ
เข้า 63
แม่น้อยสวัสดีครับ
แม่น้อยสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แม่น้อยนะครับ มาฮอดแล้วครับ มาตามให้พี่น้อง
เดินทาง
มาอีกแล้ว
กลับมาหาแม่น้อย
แม่เราบอกว่าจะได้กลับมาหาแม่คือเก่าละเนาะ
มาดีแล้ว ได้มาดีแล้วเนาะ
มาแล้ว 63 เนาะ
63 เต็มๆ พี่น้อง งวดที่ผ่านมางวดนี้ก็เจ็ด มาเอาแนวทางนำแม่น้อยคือเก่า สำหรับ FC ที่รออยู่ก็รอรับชมนะครับ
FC ก็สิบ่ถืกอยู่บ่ แม่น้อยก็บ่ค่อยซื้อ
สำหรับสถิติเก่าของแม่น้อยนะครับ
อันเก่านี่
แม่น้อยให้ตัวแรกของแม่น้อย
งวดที่แล้วนี่
วงกลม
หลักฐาน
แม่น้อย
เออ
อ่ะ โชว์ให้ FC เบิ่งเนี่ยครับ
เนาะ โชว์ตัวนี้ก็
ไหนล่ะ
ตัวแรกเนี่ย
งวดที่แล้วนี่
วงกลมให้ตัวแรก
นี่ครับ วงกลมให้เน้นๆ เลยตัวแรกเลยนะครับ 63
เกือบแตกสามตัว
แตกสามตัว
<laughs>
เอา 85 เอ๊ะ ถ้ามันเอา 6 ใส่เนาะ
ครับ
เออ
อ่ะครับ อันนี้เป็นสถิติเก่างวดที่แล้วนะครับ ของแม่น้อยเลขสูตรนะครับ เลขสูตรคำนวณ อ่ะ เอาบาดนี้เอางวดใหม่บาดนี้
เอางวดวันที่ 1 กันยาแม่
แม่หันมาทางนี้แน่ ท่านได้ไหม
อ่ะ ได้ล่ะ เพิ่นอยากอันนี้บ่ อ๋อ
อ้าว ทางนี้ท่านได้ได้เด้อ แคปหน้าจอนะคะ FC นี่นะคะ ตัวเลขเดิมของแม่นะคะ
งวดที่แล้ว
งวดนี้เฮ็ดแล้วบ่จ้ะแม่
เฮ็ดแล้ว
อ๋อ งวดนี้แม่เฮ็ดแล้วนะคะ
เออ
อ่ะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
อ๋อ
อ่ะ โอเคแม่
อ่ะ จ้ะ งวดนี้แม่ก็เฮ็ดแล้วเนาะ
เฮ็ดแล้ว
ครับ
ไอ้เล่ก็ลงไปแล้วเด้
บ่ครับ
ไอ้เล่ลงแล้วเด้
แม่น้อยกาฬสินธุ์
แม่น้อยกาฬสินธุ์
โอ้
ไอ้เล่ลง
สูตรอีหยังก็แม่
เออ นี่เด้
สูตรหางหมาบ่
หมา
อยู่จอมเทเลอร์
เออ อยู่จอมเทเลอร์เนาะ เต็มๆ เลย 63 นั่น งวดที่แล้วเนาะ
คักเนาะ
ครับ
เต็มเต็มเลย
เอาเตรียม
แต่อยู่ในสูตรล่ะ แม่ก็บ่ค่อยฝันเนาะ
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นอ่านให้ FC จดไปพร้อมๆ กัน
สำหรับตัวเลขของแม่นะคะ ก็จะเป็นเลขสูตรอย่างเดียวนะคะ
นี่เด้
แม่อ่านเว้าสู่ FC ฟังก่อนจ้ะ
บอกเลย เดี๋ยวทางนี้สิเขียน
เว้าสู่
วันที่ 1 กันยาบ่
จ้ะแม่
ที่ 1 กันยาเนาะ
1 กันยา
ที่ 1 กันยา 67
68 ครับแม่ ปี 68 โอ้ โอนเลขแล้วว่า 67
แม่บอกเพิ่น
เลขจับคู่
ให้แม่เราบอก
67 74 98 96 12 78 66 95 เด่น 7 กับ 4
แปดชุดเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
จ้า อันนี้ให้สามชุด สามตัว
สามตัวนี่สามชุด
จ้า ให้สามชุดเบิ่ง
สองตัวนี่แปดเหมือนเดิม
จ้า นี่ล่ะ
อ่ะ แม่ขอกัน ขอนะครับ ให้เพิ่นลอกก่อน
ให้เพิ่นลอกน้ำก่อน ถามคุยกับแม่ไปก่อนในช่วงนี้
จ้า ไอ้เล่เพิ่นลงแล้วเมื่อวาน
มาดามลงแล้วบ่แม่
ลงแล้ว ลาวก็อยู่หัวพุ่นล่ะ มื้อนั้นลาวจะถ่าย
เลขมาดามกับเขา เลขแม่กับเขา ก็คือปังทั้งแม่ทั้งลูกแท้แล้ว
เนาะ
ค่ะ
มื้อนั้น
ค่ะ
34 ก็เข้าเด้
บ่
มื้อนั้น 95 ก็เข้า จังเบิ่งเป็นหยังพุ่นอยู่ในหั่น 34 ก็เข้า มื้อเจ้าถ่ายเอา มื้อเจ้ามานั่น เขาว่า 95 เจ้าก็มีเด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่
ก็บ่ได้
ผู้ใดได้เบิ่งแน่นอคลิปพี่น้อง
มื้อนั้นก็ 95 อีก ไว้ หลานแห่งถืกสามตัว แต่ว่าโตดๆ น้องเฟิร์น ลาว
เลขไทยของลาว
ลาวเพิ่นได้มื้อนั้น
โอ้
597
ค่ะ
มันออกเนาะ แม่นบ่
คือหมานแท้แม่
น้องเฟิร์นได้บ่
น้องเฟิร์นได้สามตัว คนดวงเฮง
สองตัวเพิ่นก็ได้
น้องเฟิร์นคือเฮงแท้ น้องเฟิร์นนี่เฮงตลอดเลย เฮงทั้งปี
เพิ่นได้หมื่นเนาะน้องเฟิร์น
ลาวเฮงทั้งปีเนาะน้องเฟิร์นนี่เนาะ โอ้
เดี๋ยวรอพิมพ์อยู่เด้อพี่น้อง อ่ะ จักหน่อยหนึ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวจะโทรให้เบิ่ง
ผู้ใดที่เป็น FC แม่น้อยก็ทักทายมาแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดได้โชคได้หมานแน่นะคะ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะคะ เข้าแล้วได้บาทนี่จักงวดแล้วก็ค่ะแม่
สองบ่
สองงวดติดบ่
จ้ะ ลาวเข้าติดต่อกันเลย
ลาวนี่เข้าตลอด
จ้ะ
แต่ว่าของรัฐบาลไทยนี่สองงวดติดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามนะ เดี๋ยว
จังเอาลาวเนาะ มื้อแลงบ่คือลาวอะ
ลาวมื้อแลงนี่ล่ะแม่
ครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
รัฐบาลไทยแม่
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยซะก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
คลิปนี้ขอรัฐบาลไทยอย่างเดียวครับ
จ้ะ จ้ะ
เอารัฐบาลไทยให้เพิ่นก่อนแม่
คลิปนี้ขอรัฐบาลไทยอย่างเดียว
เพิ่นจะได้บ่สับสนจ้ะ
จ้ะ
อ่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ FC เป็นกำลังใจให้กับ
กำลังเขียน
แฟนเพจแฟนช่องนะคะ เนาะ เจ๊ตังเดินทางมาตามตัวเลขกับแม่น้อย
ไอ้เล่ลงแล้วมื้อวานน้ำเพิ่น ทั้งลาวทั้งไทย
FC ทักทายมาอยู่บ่
แม่นอยู่
บ่ เขาเจ้าทักมาอยู่บ่
ทักมาอยู่น้องเฟิร์นไอ้เล่เฮ็ดข้าวกลุ่มเด้
บ่ โอ้ เพิ่นถืกนำบ่ล่ะ
ไอ้เล่ว่าเพิ่นว่าถืกอยู่เด้ล่ะ
เอ้า คือโชคคือหมานดีแท้
จ้ะ
เนาะ
แม่ตอนแม่ไปเพิ่นตายอันพ่อเฒ่านั่น ลาวอยู่ทางร้อยเอ็ดเพิ่นก็ถามอยู่ตั๊ว
ว่า
แม่นแม่น้อยบ่นี่ผู้บอกเลขอันที่เจ๊ตังไปเอา แม่นอยู่ว่าซั่นดอก
โอ้ FC อันรู้จักเลยเนาะ
จ้ะ น้าสอนก็เลยว่าเคยถืกนำเพิ่นอยู่บ่ เคยถืกอยู่ว่าซั่น
แสดงว่า
ลาวอยู่ร้อยเอ็ด
แสดงว่าลาวเบิ่งแม่ตลอดเด้นี่ กับเจ๊ตัง
สิแม่นอยู่
เนาะ บ่แม่นลาวได้เบอร์โทรแม่อยู่บ่ล่ะ
จักแล้ว เพิ่นหักว่าเพิ่นนั่นเบิ่งอยู่
ค่ะ
มันบ่เบิด
ครับ
อ่ะ ตัวเลข ตัวเลข
นี่แม่เบิ่งคนให้อยู่ห้าชุด
เลขวิ่ง 7 กับ 4 ครับ
วิ่ง 7 กับ 4 สายวิ่งสายรูด
ท่านได้เขียนบอกตัวเด่นอยู่เนี่ย 7 กับ 4
เด่น 7 กับ 4 นะ
มามาพี่น้อง อยากเห็นแล้วว่าซั่น FC ว่า
ครับ กำลังเขียนอยู่
FC ว่า
กำลังเขียนอยู่ครับ เขียน
ขอแคปหน่อยว่าซั่น
ตัวใหญ่ๆก่อน
อยากเห็นตัวเลขว่าซั่น
ให้เห็นชัด
ถ้าฟังแล้วก็อาจจะไม่ชัดเจน ดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เรียบร้อยแล้ว เขียนแล้วแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วบ่
แล้วแล้วบ่ เอามาสนะพี่น้อง
งามแท้ มันคือคักแท้เนาะ
ปาด
แหมบานเอา
ของแท้มาแล้ว อ่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ FC สำหรับตัวเลขของแม่น้อยนะคะ รัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
นะครับ
อ่ะ ทำความสรุปตัวเลข
รัฐบาลไทย
ตามนี้นะคะ สำหรับงวดวันที่ 1 กันยายนนะคะ พ.ศ. 2568 งวดที่ผ่านมาของคุณแม่นะคะ เข้า 63 ตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ คุณแม่ให้เด่น 7 รอง 4 นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะคะ จับคู่นะคะ คุณแม่จะให้ทั้งหมด 8 คู่นะคะ สำหรับจับคู่นะคะ 67 98 74 95 12 66 96 และ 78 นะคะ สำหรับชุด 3 ตัวจะมี 3 ชุดนะคะ FC 669 976 และ 754 นะคะ FC สำหรับตัวที่วงกลมตัวแดงๆนะคะ จะเป็นตัวชอบตัวเน้นนะคะ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นตัวรองนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
แม่หันมาทางนี้จักหน่อยนะครับ
นี่ เอาเบิ่งเต็มๆ บัดนี้พี่น้อง
จะได้ขอบคุณคุณแม่น้อยหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC นะคะ
นะครับ สำหรับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ตัวกัน
ครับแม่น้อยครับที่ให้แนวทางนะครับ
แม่น้อยขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ